กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยกับรถ BMW X ห้า หลังจากทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะใช้เวลาในการทำประมาณ สาม วัน คันนี้เป็นสเต็ป Super Coat นะครับสำหรับ Super Coat นะครับใช้เวลาในการทำเนี่ยตั้งแต่ตอนเตรียมผิว ขัดเคลือบอบเคลือบอบอย่างเงี้ยวนไปนะครับ เพื่อให้สีผิวนะครับมีความมันเงาที่สุด น้ำยาเคลือบแก้วเมกาเซรามิกตัว Super Coat นะครับจะซึมเข้าไปในตัวสีรถนะครับทำให้สีรถนะครับกำเนิดโครงสร้างเซรามิก มีความแข็งแรงในระดับ เก้า เอช มีความหนาที่ แปดสิบ ไมครอน อายุการใช้งานตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ด ปี ความเงางามอย่างนี้นะครับ อยากจะให้ได้หัดหลายท่านได้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ในส่วนของตอนนี้รถอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว และอากาศดีมากๆ ในเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ย ตัวแสงพระอาทิตย์จะตกกระทบกับตัวรถประมาณ สี่สิบห้า องศาพอดี ซึ่งเป็น เป็นแสงที่สวยที่สุดนะครับ ในระหว่างวัน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับได้ความใหญ่และความสวยอย่างนี้นะครับทำให้ตัวสีรถนะครับ แตกต่างเข้าไปอีกนะครับ หลังจากที่ความเงานี้หลังจากการเคลือบเรียบร้อยแล้วนะฮะสีรถสวยมากๆทีเดียวนะครับ แล้วก็สะดุดตา ใครผ่านไปผ่านมาเลี้ยวหลังกันทุกคนนะครับ จากการสะท้อนแสงของตัวรถนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากได้เคลือบแก้วดีๆเงาๆอย่างนี้นะฮะติดต่อสอบถามจองคิวนะครับสำหรับคันนี้เป็นโปรแกรม Super Coat นะครับ ใช้เวลาในการทำประมาณ สาม วันนะครับ ก็จะออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้มิกกี้ ยินดีให้บริการครับ วันนี้สวัสดีครับ